โอเคครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูความสว่างของตัว ไฟฉาย NightHunter นะครับ อันนี้ก็จะรีวิวแสงสีเหลืองนะครับ นี่แสงสีเหลืองนะครับ ครับ อันนี้ก็เทียบให้ดูนะครับ ระหว่างแสงสีขาวนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็แสงสีเหลืองอยู่ทางขวามือนะครับ ก็ความแตกต่างของแสงก็จะประมาณนี้นะครับ แสงสีเหลืองก็จะเหมาะกับการล่าสัตว์นะครับ แสงสีขาวก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไป